เป็นธีมฮาโลวีนที่ Chocolate Ville เขาบอกว่าเป็นบ้านผีสิงครับ อันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักนะครับแอนนาเบล ในโซนต่อไปผมว่ามุมนี้ถ่ายรูปสวย ค่าเข้าเนี่ยผมว่าถูกมาก มุมถ่ายรูปเนี่ยถ้าคุณคิดนะว่า คุณถ่ายรูปจุดละสิบบาท สิบห้าจุดร้อยห้าสิบ คุ้มแล้ว สวัสดีครับผมเจมส์จากเจมส์โฟร์ตี้วายครับวันนี้เราอยู่กันที่ Chocolate Ville ครับ Chocolate Ville ตอนนี้มาอยู่ในธีมของฮาโลวีนครับตอนนี้เราอยู่บริเวณด้านหน้าเลยที่ติดกับถนนเลยก็คือถ้าใครเห็นสัญลักษณ์ของ Chocolate Ville เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นกังหันลมอันใหญ่ๆที่อยู่ด้านหน้าติดถนนนะครับ Chocolate Ville ตรงไหน Chocolate Ville อยู่ตรงแถวแถวรามอินทรากรุงเทพนะครับวันนี้ผมมาในวันเสาร์ปลายเดือนกันยาครับ วันฮาโลวีนจริงๆคือสามสิบเอ็ดตุลาแต่ว่าที่เนี่ยครับ Chocolate Ville น่าจะเป็นที่แรกๆที่จัดงานฮาโลวีนก่อนคนอื่นเขาเลยตอนนี้เรากำลังเข้าก็คือเป็นจุดจำหน่ายตั๋วประตูหนึ่งครับสีสันสดใสมากถ้าใครมาช่วงเย็นหรือว่ามาเร็วเขาอาจจะยังไม่เปิดไฟแต่ว่าถ้าเกิดมาช่วงเวลาเนี่ยเขาเปิดไฟแล้วผมว่า work เลยมาค่ำๆหน่อยผมว่าแสงสีเสียงใช้ได้เลยครับตัวตกแต่งไม่ได้ยืนเฉยๆนะครับขยับได้ด้วยแล้วมีเสียงด้วยนะครับมีไฟด้วยก่อนเข้าไปที่ Chocolate Ville ในส่วนของของโซนเขานะครับก็คือเขาจะมีค่าตั๋วที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อท่าน ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยสามารถเอาไปแลกเป็นอาหารและเครื่องดื่ม ในมูลค่าหนึ่งร้อยบาทได้หรือแลกสินค้าหนึ่งรายการแลกอะไรได้บ้างแลกไอศครีมของเล่นตามเทศกาลน้ำเปล่าน้ำอัดลมหรือว่าป๊อปคอร์นก็ได้เหมือนกันครับ ซึ่งอ่าฝั่งนี้เขาจะเขียนชัดเจนเลยครับว่าเวลาเปิดปิดก็คือเขาปิดเที่ยงคืนนะครับงานเขาจัดถึงวันไหนครับก็คือ Chocolate Ville เนี่ย SpookyTown เขาเริ่มมาตั้งแต่วันที่สิบห้ากันยาแล้ว วันสุดท้ายคือเจ็ดพฤศจิกาโอ้โหเปิดยาวเหมือนกันก็คือใครผ่านไปผ่านมาผมว่าต้องแวะมาสักครั้งหนึ่งมุมถ่ายรูปเยอะมากครับที่นี่ป่ะโอเคครับสองท่านครับ
สองท่านสามร้อยบาทครับ
ครับผมเป็นสแกนจ่ายได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ สแกนได้ครับเงินสดได้หรือบัตรเครดิตก็ได้นะครับ
เป็น โอ้บัตรเครดิตก็ได้ด้วย
อันนี้จะเป็นตารางโชว์นะครับ จะเริ่มตั้งแต่สี่โมงครึ่งนะครับ ด้านรถใช่
อ๋อก็คือเป็นโชว์
ถ้าเป็นช่วง peak day บัตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเราจะมี special ตรงนี้ด้วยนะครับ
อ๋อก็คือวันนี้มีมี peak day ด้วยเอาละครับตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้วก็คืออันนี้ก็คือตั๋วที่เขาบอกว่าถ้าเรา
ใช่ครับ ต้อง
ซื้อเสร็จปุ๊บเราสามารถเข้าไปเดินชมได้ทุกโซนเลยรวมถึงเอาไปแลกอาหารเครื่องดื่มหรือว่าไปใช้แทนเงินสดหนึ่งร้อยบาทได้เลยนะครับต่อใบ ไปดูข้างในกัน แสงสีเสียงจัดเต็มจริงๆนะครับที่นี่ อันนี้แค่ทางเข้านะใครรู้จักนะผีบ้างครับนี่นะผีเลย ทีนี้พอเข้ามาด้านในนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะเดินไปซ้ายหรือจะเดินไปทางขวาก็ได้แล้วก็ด้านหลังผมตรงเนี้ย เขาบอกว่าเป็นบ้านผีสิงครับลองเข้าไปดูบ้านผีสิงกันก่อนเลยดีกว่าไหนๆก็อยู่ตรงทางเข้าแล้วมา อือ อันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักนะครับแอนนาเบล ข้างในเนี่ยครับเหมือนเขาจัดไฟไม่ไม่มืดมากนะครับก็คือมองเห็นทางชัดเจนเลยแล้วก็ ยังถ่ายวิดีโอติดอยู่ไหม ถ่ายติดอยู่ไหม ยังเห็นอยู่ยังเห็นหน้าอยู่ใช่ไหมข้างในจะมีทั้ง sound ประกอบมีเสียงเพลงมีเสียงหัวเราะเสียงกรี๊ดเสียงร้องไห้โหยหวนไปหมดครับแล้วก็ติดตั้งเป็น black light นะครับก็สะท้อนแสงผมว่าถ้าใครอยากมาแล้วถ่ายรูปสวยๆผมว่าใส่สีขาวมานี่ขึ้นแน่นอนในนี้นะครับใส่สีขาวมามันจะเรืองแสงผมมีอะไรสีขาวบ้างไหม เรืองแสงไหม อันนี้แม่มดเขาบอกว่าให้เดินต่อเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ไป อันนี้ไม่ต้องกลัวหลงเลยเพราะว่าตามพื้นเขาจะมีนี่ มีสัญลักษณ์ให้เราแบบว่าสามารถแบบ เดินตามไปได้เลยนะครับ อันนี้หลอนเหมือนกันนะ อันนี้ตอนเข้ามาหันขวาปุ๊บเจอก็หลอนเหมือนกัน อันนี้ก็คือใครเข้ามาแล้วก็สามารถทะลุออกมาด้านหลังบ้านได้ด้วยนะครับ ก็คือพอทะลุบ้านผีสิงมาแล้วก็ทะลุหลังบ้านมาอ้าวมาให้ดูบรรยากาศเต็มๆด้านในของ Chocolate Ville ก่อนนะครับ ก็คือด้านในของ Chocolate Ville เนี่ยเขาจะมีทั้งอ่าเป็นเหมือนบ่อน้ำแล้วก็น้ำใสสะอาดไม่มีกลิ่นนะครับหอมสดชื่นนะครับมีน้ำตกอันใหญ่ด้วย โอ้แล้วก็ ถ้าดูง่ายๆก็คือทางเดินรอบนี่กว้างขวางนะผมอยากพามาดูทางนี้ครับมุมแบบนี้ผมว่าถ่ายสวยเลย แล้วก็มีอีกมุมนึง นี่มุมนี้ นี่เราใช้ไฟที่เขาตกแต่งนี่เป็นเป็นไฟที่ทำให้หน้าเราสว่างขึ้นได้ทันทีเลยครับแล้วก็ยังเห็น background ด้านหลังแบบโล่งๆด้วยตรงนี้ไม่มีคนเลยนะครับถ่ายรูปสบายเลยผมว่า หน้าใสเด้งไหม เนี่ย เมื่อกี้เราก็ออกมาจากบ้านผีสิงนะครับเรากำลังไปโซนที่สองกันครับป้า ว่า ไง มุมนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะครับ เป็นรถเก่าที่ก่อนหน้านั้นไม่มีฟักทองนะครับตอนนี้เขาเอาฟักทองมาใส่ก็กลายเป็นธีมฮาโลวีนเลยคลาสสิกดีเพราะว่าอันนี้ชอบ อันนี้เนี่ยเมื่อตอนเย็นผมมาเนี่ยโซนฝั่งทางนี้นะครับโอ้โหตอนมีตอนยังมีแสงอาทิตย์อยู่คนถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลยนะครับตรงเนี้ยแต่พอค่ำหน่อยคนเริ่มน้อยลงผมว่าอันนี้ work เลยมาค่ำนิดนึง โซนต่อไปเนี่ยผมว่าเป็นโซนที่ต้องเช็คอินเลยเพราะว่ามีป้าย Chocolate Ville ว่าทุกคนมาเนี่ยต้องถ่ายรูปมุมนี้ก่อนเลยมาดูกันครับ โอ้โซนนี้ผมว่าสวยเลยผมถ่ายรูปให้ตากล้องผมบ้างดีกว่า โอเคครับเราจะค่อยๆเดินกันต่อนะครับ โอ้ มีป้ายรถเมล์สำหรับนั่งรอด้วย ไม่รู้นั่งได้จริงหรือเปล่านะครับ โอ้นั่งได้จริงนะครับว้า เนี่ยผมว่ามุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ถ่ายสวยนะครับ อันนี้ชื่นชม Chocolate Ville อย่างหนึ่งนะครับคือที่ Chocolate Ville อ่ะผมรู้สึกว่า prop เลิฟอะไรที่เขามาตกแต่งอ่ะแข็งแรงแล้วก็ดูปลอดภัยมากน้องๆเด็กๆมาเนี่ยแทบไม่ต้องกังวลเลยว่าจะแบบเออปีนนู่นปีนนี่แล้วเสียหายหรือว่าพังหรือว่าอันตรายหรือเปล่าก็ผมว่าเขาทำแข็งแรงมากครับ ชอบมุมนี้มุมหนึ่งครับพิเศษเลย น่า นี่เสียงเพลงขึ้นมานี่เหมือนเป็นโชว์เลยนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นโชว์หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินเข้าไปข้างในนะครับตอนนี้เขากำลังมีโชว์อยู่นะครับเป็นโชว์น้องแดนแดนแบบไม่หยุดเลยเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆครับ อันนี้ก็คือเป็นน้องหมีกับน้องคิงคองนะครับที่เขากำลังเต้นกันอยู่ ด้านหลังของโซนถ่ายรูปเมื่อกี้นะครับที่เราเดินเข้ามาผ่านบ้านผีสิงเราเดินมาทางขวาเรื่อยๆครับพอเราวนมาสักพักนึงเราเจอจุดนี้ครับจุดแลกคูปองเดี๋ยวผมลองแลกคูปองก่อนเลยว่าแลกอะไรได้บ้างนะครับลองไปดูกัน แลกเครื่องดื่มครับโดยการใช้ หนึ่งเครื่องดื่มต่อคูปองหนึ่งใบนะครับเดี๋ยวผมจะแลกเลยตอนนี้ครับอันนี้แลกอะไรได้อีกบ้างครับอ๋อก็คือแลกไอศครีมก็ได้คือแลกได้เลยเหมือนกัน อืมเหมือนตอนนี้เราผ่านมาสองโซนสามโซนแล้วผมว่ามุมถ่ายรูปเยอะมากใครมาทั้งแบบกลางวันด้วยมาช่วงเย็นๆรอถ่ายรูปได้ชุดหนึ่ง แล้วก็พระอาทิตย์ตกดินถ่ายชุดหนึ่งผมว่า work เลยเนี่ยคนละธีมได้เลย อ่าทีนี้อยากพูดเรื่องหนึ่งครับเมื่อกี้คูปองผมผมเอาไปแลกเนี่ย ก็คือคูปองที่เขาบอกว่าแลก ของได้ใช้แทนเงินสดได้หนึ่งร้อยบาทเนี่ยผมเอามาแลกน้ำเปล่าขวดหนึ่ง ซึ่งไม่แน่ใจว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ คนอื่นๆอาจจะไปแลกไอศกรีมหรือว่าไปใช้แทนเงินสดในโซนร้านอาหารเลยอาจจะคุ้มกว่าสำหรับการใช้คูปองในการแลก หนึ่งร้อยบาทเพราะว่าแลกน้ำเปล่าผมว่าอาจจะราคาไม่ได้ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ถามว่าในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่เป็นค่าเข้าเนี่ยต่อให้เขาไม่ให้คูปองอะไรเราเลยอ่ะผมบอกเลยว่าจริงๆก็คุ้มแล้วนะเพราะว่ามุมถ่ายรูปกับการจัดพ็อปตกแต่งไฟหรือว่าโชว์ต่างๆของเขาเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทผมว่าคุ้มมาก ไปเราไปดูโซนต่อไปกันดีกว่าครับ ในโซนต่อไปผมว่ามุมนี้ถ่ายรูปสวย นะเพราะว่ามีแบบเขาเรียกอะไรนะเขาเอาตัวโคมไฟที่เป็นฟักทองครับมาแขวนตามต้นไม้เยอะมากแล้วสวยมากผมว่าส้มอลามเลยตรงนี้ นะ ลองลองรูปนี้บ้าง ยังไงถ้าเกิดถ่ายเป็นเป็นถ้าใครมีกล้องมือถือแล้วถ่ายเป็น portrait mode แล้วละลายหลังนิดนึงผมว่าอันนี้สวยมาก บริเวณโดยรอบ Chocolate Ville ในโซนที่เดินมาทั้งหลายเนี่ยครับก็มีจุดให้นั่งค่อนข้างเยอะนะครับใครมาเมื่อยๆก็นั่งได้นั่งพักได้สบายเลย พอเข้ามามันก็จะมีจุดแวะมีจุดให้เราถ่ายรูปค่อนข้างเยอะเลยอันนี้อยากเตือนคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงที่จะมานิดนึงนะครับใครมาเป็นแฟนกันเป็นคู่รักเนี่ย เคลียร์เมมกล้องให้ดีเพราะว่าคุณต้องใช้เยอะมากเคลียร์พื้นที่เก็บรูปของคุณให้ดีนะครับแล้วก็ คุณผู้ชายก็เตรียมพลังงานมาเยอะๆแล้วกันนะครับเพราะว่าคุณต้องถ่ายให้ให้แฟนหลายรูปมากๆเพราะว่ามุมเยอะจริงๆครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแม้กระทั่งจะเป็นตอนกลางคืนนะครับก็คือว่า ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย สว่างครับก็คือเขาพยายามจัดไฟให้มันสว่างแล้วก็ถ่ายออกมาได้ได้โอเคเลยผมว่าอันนี้ชื่นชมเลยครับ โชคดีนะที่วันนี้ฝนไม่ตกผมว่าหลังจากนี้พอเข้าเดือนตุลาเนี่ย ฝนก็น่าจะเริ่มตกน้อยลงเรื่อยๆแล้วก็น่าจะมากันสบายยิ่งถ้าอากาศเย็นๆนะผมว่าที่นี่ work เลย จุดเริ่มต้นที่ทุกคนเห็นผมถ่ายเมื่อกี้นะครับก็คือผมเดินมาจาก ฝั่งนี้ ก็คือจุดจำหน่ายตั๋วจุดที่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับแล้วก็ เราก็ค่อยๆเดินมาอันเนี้ยเบอร์หนึ่งเนี่ยคือบ้านผีสิงนะครับ ผมก็เดินจากบ้านผีสิงมาแล้วก็เลาะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่าผ่านตรงโซนฝั่งนี้แล้วก็ผ่านตรงศาลาที่มีม้า มีม้าหมุน ใช่ไหมครับแล้วก็มาถึงบ้านต้นไม้ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งอยากให้เห็นว่าเนี่ยจากตรงที่เราเดินมาถึงตรงเนี้ย เอาจริงๆนี่ยังไม่ถึง ไม่ถึงหนึ่งในสี่ ของที่ Chocolate Ville เลยนะครับเดี๋ยวจะเดินกันต่อนะครับก็คือจากจุดนี้เราก็จะไปดูว่ามีอะไรอีกบ้างไปดูกันครับ ตอนนี้อยากให้ทุกคนตามมาดูครับผมว่าอันนี้สวยมากเลยคือเขาทำเหมือนเป็นไดไอซ์ครับเป็นควันควันหมอกหมอกขึ้นมาจากน้ำแบบ สวยมาก ตรงนี้ก็เป็นป้ายที่ผมว่าต้องมาเช็คอินเหมือนกันต้องถ่ายตรงป้ายนี้เหมือนกันครับก็คือเป็นป้าย SpookyTown นะครับ ถ้าอยากถ่ายกับป้ายอย่าไปอยู่ใกล้ป้ายมากนะครับอยู่ไกลออกมาหน่อยจะได้เห็นทั้งป้ายทั้งคนชัดๆนะครับ จริงๆที่เนี่ยเขาทำเป็นพื้นที่ของครอบครัวเนาะไม่ได้เป็นแค่แบบที่ผู้ใหญ่มากับแฟนมาถ่ายรูปกันอย่างเดียวแล้วก็มีโซนให้เด็กๆเล่นเยอะไม่ใช่ว่ามีบ้านผีสิงหรือว่ามีเป็นธีมฮาโลวีนแล้วก็ทุกอย่างจะต้องน่ากลัวนะครับก็คือว่ามีทุกอย่างที่แบบ เป็นผีกุ๊กกูแต่ว่าแบบน่ารักน่ารักก็เยอะเลย เมื่อกี้มีประกาศนะครับเขาบอกว่าในอีกสิบนาทีเขาจะมีโชว์เป็น เรือปาร์ตี้อะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราจะรอดูกันด้วยนะครับ ทุกคนโชว์พร้อมแล้วครับ เราไปดูกันครับว่าโชว์อยู่ตรงไหนไปเร็ว โอ้โหโชว์มันสุดผมบอกเลยว่าใครมานะแล้วมาทานข้าวด้วยนะแล้วนั่งอยู่บริเวณริมริมน้ำเนี่ย ได้ดูโชว์แบบเต็มๆเลยผมว่าโชว์เนี่ย ยังไงนั่งอยู่ริมน้ำได้เห็นโชว์แน่นอน ไม่มีใครบังเพราะว่าเขาเล่นในน้ำเลย อันนี้นะทุกคนนี่ขนาดเราเดินเข้ามาถึงข้างในนะนี่ถือว่าเป็นโซนหลังๆท้ายๆของของ Chocolate Ville แล้วอ่ะอยากให้ทุกคนดูเนี่ย เขายังมีโซนถ่ายรูปอยู่เลยอ่ะ ก็คือใครมาเนี่ยมากดจองคิวไว้ก่อนผมว่ามาจองคิวไว้ก่อนถ้าโต๊ะเต็มนะครับมาจองคิวก่อนแล้วก็เดินดูนู่นดูนี่ถ่ายรูปไปพอได้คิวปุ๊บเข้าไปนั่งกินข้าวก่อน พอกินข้าวเสร็จปุ๊บก็ลุกออกมาแล้วก็มาถ่ายรูปต่ออีกรอบหนึ่งผมว่าอันนี้ work เลย อันนี้ถ้าเกิดใครมาช่วงเวลาที่คนเยอะๆหน่อยครับเมื่อกี้ตรงที่เราซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเมื่อกี้เขาบอกเราว่าเอ้ยถ้าอยากมาโซนอาหารก็คือสามารถเข้าไปนั่งได้เลยไม่มีคิวแต่ว่าถ้าเป็นวันที่คนเยอะๆผมว่าจริงๆโต๊ะโซนอาหารเนี่ยอาจจะเต็มนะถ้าเกิดใครมาก่อนอาจจะต้องนี่เขามีให้โหลดแอป คิว คิว ด้วยก็คือว่าถ้าคนเยอะเนี่ยผมว่าอาจจะต้องมีการจองคิวกันไว้นิดนึงนะครับก่อนจะเข้าไปนั่งในโซนอาหารแต่ตอนนี้คือโต๊ะโล่งๆแล้วเพราะว่าผม ตอนนี้ประมาณสามทุ่มสี่สิบแล้วก็คนก็จะน้อยๆลงหน่อยแล้วครับ โซนอาหารนี่ก็คือเราเข้าไปเลือกโต๊ะนั่งได้เลยใช่ไหมครับไม่ต้องจองคิวเลยใช่ไหมครับก็คือเดินไปเจอโต๊ะไหนว่างนั่งแล้วก็เรียกพนักงานได้เลย ได้ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวสามารถเลือกโต๊ะนั่งได้เลยนะครับเห็นโต๊ะไหนว่างก็นั่งเลยแล้วก็เดี๋ยวเรียกพนักงานเขามาเอาเมนูมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่โซนที่เป็นโซนร้านอาหารแล้วนะครับ อพอเราเข้ามาในโซนอาหารแล้วเขาจะให้เป็นตัวบัตรที่เป็น คิว อาร์ code สั่งอาหารมานะครับเราก็สามารถใช้โทรศัพท์เราสั่งอาหารได้เลย เดี๋ยวลองสั่งกันดูครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้อาหารที่เราสั่งมาเมื่อกี้เราสั่งเป็นเซตอ่า Popular Set นะครับ Popular Set เมนูก็ราคา เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ก็มาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับก็ได้พิซซ่าโอ้โหชีสล้นๆนะทุกคนชีสแบบเต็มๆเลย ได้เป็นอ่าอันนี้เป็นผักโขมอบชีสครับ แล้วก็ได้เป็น cheese ball เป็น snack เริ่มจากอะไรก่อนดีเริ่มจาก cheese ball ก่อนเลยอยากให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงนะครับเป็น cheese ball อือหือ อือหือ อืมเขาทำออกมาร้อนๆเลยนะทุกคน รสชาติดีเลยทีเดียวแล้วก็เมนูต่อมานะครับที่เราจะลองชิมโอ้ร้อน <laughs> มาร้อนๆเลยนะครับก็คือผักโขมอบชีส อืมร้อนๆ ชีสเหนียวนุ่มยืด ชีสยืดจริงทุกคนมาร้อนๆนี่ชีสยืดๆเลย อือหือ แต่จานนี้มาร้อนนะครับใครพาเด็กมาด้วยพาน้องๆมาด้วยระวังอย่าให้โดนเลยนะครับถ้าออกมาจากครัวนี่ของสดใหม่ร้อนๆเลยเดี๋ยวเราลองชิมกันครับผักโขมอบชีส ชีสยืดๆนุ่มอร่อยไม่เลี่ยนเลย เดี๋ยวไปลองที่เด็ดกันทีนี้ โอเคทุกคนทีนี้มาถึงเมนูเด็ด อือหือ ชีสยืดๆชีสแบบเต็มๆทุกคน เพราะว่าจริงๆเซตเนี้ยโอ้ชีสยังยืดไม่หมด เพราะว่าจริงๆเซตเนี้ยกินสามคนก็ยังได้นะสองคนเผลอๆกินไม่หมดนะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวลองชิม พิซซ่าชีสยืดๆดู โอ้กินไม่ไม่แบบอิตาเลียนเลยอ่ะผมกินแบบ คนไทยมากเลย ให้ดูชิมก่อนนะครับ อืม อืม ผมจะลองกินแบบ อิตาเลียน คุณสเตฟานผมดูคุณสเตฟานสอนไว้วิธีกินแต่ผมว่าอันนี้มันทำไม่ได้อ่ะ มันต้องยังไงอ่ะ อย่างนี้ แล้วหนีบอย่างนี้ แล้วก็ปั๊บเข้าไปเลยนะทุกคน แต่วิธีนี้ถ้ากินวิธีนี้โอกาสที่ไส้หรืออะไรมันจะไหลออกมาข้างๆนี่น้อยนะผมว่าวิธีนี้อาจจะใช้ได้ผลในการกินพิซซ่านะครับตอนนี้เมื่อกี้อาหารมาสามอย่างใช่ไหมครับเขายังไม่เอาเอาอันนี้มาเสิร์ฟ ก็คือเป็นของหวานนะครับก็เป็นเหมือนโดนัทแล้วก็มีไอศครีม วานิลาแล้วก็โดนัท ซึ่งตอนนี้อยากให้ดูเมนูก่อนว่า ของที่เรากินไปแล้ว พิซซ่า สองคนที่กินไปเหลือครับ ผักโขมอบชีสที่กินไปเหลืออีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ชีสบอล ก็ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง แต่ผมจะไปกินของหวานแล้วหมายความว่า ทั้งหมดนี้ เดี๋ยวใส่ถุงกลับบ้านครับ confirm แล้วว่าเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทเมนูเมื่อกี้นะครับเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทเนี่ย กินไม่หมดครับ ก็อาจจะต้องมาสักสามคนถึงสี่คนด้วยซ้ำผมว่าอาจจะมาสี่คนแล้วก็ สั่งอย่างอื่นเพิ่มนิดหน่อยอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะพอดีโอเคครับเดี๋ยวเราลองมาชิมไอศครีมกันก่อนเลย โหนี่จานเขายังอุ่นๆอยู่เลยนะทุกคน จานเขาอุ่นๆแต่ว่า ไอศครีมเย็นๆนะ อร่อยนะ อยากให้ดูตรงนี้อีกนิดนึงทุกคน เดี๋ยวผมจะกินโดนัทนะ จานตรงเนี้ย มันเป็นช็อกโกแลตนะทุกคนเขาตกแต่งมาเป็นช็อกโกแลตเนี่ย โดนัทแป้งนุ่ม มีความแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ ซาลาเปาปาท่องโก๋อะไรอย่างงี้มั้ง แต่อร่อย โอเคครับ ก็มาสรุปกันนะครับสำหรับทริปนี้ที่ Chocolate Ville ในธีม Spooky นะครับ ก็เป็นธีมฮาโลวีนที่ Chocolate Ville location อยู่ใกล้ๆกรุงเทพรามอินทราแล้วก็อยู่ใกล้ๆมีนบุรีอะไรแถบๆฝั่งนี้แหละครับ ผมว่าหลายๆคนรู้จัก Chocolate Ville อยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เขาแต่งเป็นธีมฮาโลวีน เหมาะกับใคร เหมาะกับ สายถ่ายรูป ใครอยากได้รูปสวยๆ ใครที่ชอบแบบโอ้โห มี location ที่มีมุมถ่ายรูปเยอะๆ ผมว่าที่ที่เนี่ยเหมาะมาก แล้วก็เหมาะกับใครอีก เหมาะกับ ครอบครัวครับ ใครมีลูกมีอะไรมาเนี่ย มาตอนกลางวันเนี่ย เด็กๆมีอะไรให้เล่นเยอะ ผีหรือกุ๊กกูอะไรที่เขาแต่งก็ไม่ได้น่ากลัวทุกตัวนะครับ ก็น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะเลย แล้วก็คู่รัก คู่รักมาตอนไหนดี คู่รักมาเย็นๆค่ำๆ ตอนเด็กๆกลับแล้ว ตอนครอบครัวเขาพาลูกกลับบ้านแล้ว ผมว่าเวลานั้นน่าจะ work กลุ่มเพื่อนมาได้ไหม ผมว่ากลุ่มเพื่อนก็อาจจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าคนที่มีครอบครัวมาเยอะเด็กมาเยอะ แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มเพื่อนที่ผลัดกันถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย มีการซื้ออาหารมานั่งกินนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่า work ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ ผมเสียค่าเข้าไปคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองคน แล้วก็ไปเสียค่าอาหารเมื่อกี้อีกประมาณ พันหนึ่งร้อย รวมกับค่าเข้า สองคน สามร้อย บาท เบ็ดเสร็จก็ประมาณ พันสี่ร้อย ค่าเข้าเนี่ยผมว่าถูกมาก เอาจริงๆแล้วผมว่าคุ้มมากเลยนะ เขามีโชว์ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่บ่ายบ่ายกว่าๆยันเย็นยันค่ำ เมื่อกี้ผมไปนั่งกินข้าวอยู่ตอนสี่ทุ่ม ก็ยังมีโชว์สุดท้ายอยู่เลย ซึ่ง มุมถ่ายรูปเนี่ย ถ้าคุณคิดนะว่า คุณถ่ายรูปจุดละสิบบาท สิบห้าจุดร้อยห้าสิบ คุ้มแล้ว ยังไงก็คุ้ม ใครชอบถ่ายรูป ผมบอกเลยว่าใครชอบถ่ายรูปคุ้ม สุดท้ายแล้วใครดูมาถึงตรงนี้นะครับ ยังไม่กด Subscribe ผมฝากกด Subscribe ด้วย ตอนนี้ผมมีผู้ติดตามแค่หลักร้อยคน ยังไม่ถึงพันคนเลย ใครที่ติดตามเป็นพันคนแรกผมบอกเลยว่าผมจะพยายามหาทางตอบแทนอย่างสาสมนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วใครดูคลิปถึงตรงนี้ผมก็ขอบคุณมากครับ ใครที่มา Chocolate Ville แล้ว หรือว่ามาตามที่ผมป้ายยาแล้ว ชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ หรือว่าใครเตรียมตัวจะมาก็คอมเมนต์บอกผมได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ได้หอบกลับบ้านจริงอะนะ ที่สั่งมา กินไม่หมด เซ็ตเก้าร้อยเจ็ดสิบแล้วกินไม่หมดทุกคน บอกเลยว่ากินไม่หมด